สวัสดีแล้วก็ ต่อ อี พี ต่อไปเลยนะ
ปิดได้ หนีบเลยแล้วนะ แล้วก็เปิดได้ค่ะ
นี่คือ
แล้วก็เข้าไป
อี พี ต่อไปก็จะการถือกล้องไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เราก็รีบ
หรือว่าไปยาก และบอกเลยฉันระบายผิดอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย อากาศฝนจะตกเลย เฮ้ย
ฉันบอกเลยว่า เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน
อยากเข้าห้องน้ำเว้ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยรีบไปกันเถอะเดี๋ยวฝนจะตกเข้าห้องน้ำก็อยู่ไหนก็ไม่รู้
เดินไปตดไป อ่าต่อไปนะทุกคน เอ่อพอแค่นี้กันเนาะขี้เกียจแล้ว